กิมลองให้ อี วี นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เห็นมีรถนะครับผมก็นั่นเป็นเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมันจะพูดถึงสองตัวที่เราเคยลองเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าจะจับเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันสักนิดนึงก็คือตัวของ neta V ที่เราเป็นเจ้าของขับอยู่นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ byd Dolphin ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ไม่ใช่น้อยนั่นเองถามว่าทำไมถึงเป็นสองตัวนี้นะครับก็คือมีคนถามมันเข้ามาอยู่เนืองๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็แบบถ้าอยากจะลองอยากจะเข้าสู่วงการของรถยนต์ไฟฟ้าสักทีนึงเนี่ยไอ้สองตัวนี้มันเป็นสองตัวที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมโดยตัวของ neta V เนี่ยราคามันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับผมส่วนของเอ่อ byd Dolphin เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสน นะครับทอนหนึ่งบาท ฟังดูแล้วก็แบบเฮ้ยมันต่างกันตั้งประมาณแสนห้าเลยไม่ใช่เหรออย่างนี้มันจะมาเทียบกันได้จริงๆเหรอ เอาจริงๆมันก็ไม่ควรจะเทียบกันแหละเพราะว่าราคาช่วงช่องว่างนี้เนี่ยที่ห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมคนที่เขามีงบในการซื้อรถเนี่ยโดยมากก็เนี่ยจะอยู่ที่มัน ห้าถึงเจ็ดแสนอยู่แล้วหลายๆคนที่ตัดสินใจอยู่เลยมักจะรวมเอาสองตัวนี้เนี่ยไปอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอาแบบสรุปสรุปเลยนะครับผมบอกตั้งแต่ก่อนที่จะดูต่อเลยนะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณงบถึงนะไปที่ byd Dolphin ได้เลย ทุกอย่างมันครบแล้วก็ดีกว่าตัวของ neta V เยอะมากจริงๆแต่ว่า neta V เนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมก็ยังมองว่ามันก็เพียงพอกับการใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ลองใช้ได้ได้ลองใช้งานไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพอใจกับเจ้า neta V อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆเนี่ยอยู่บ้างซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถไปดูในที่ผมเคยบ่นเกี่ยวกับ neta V ให้ฟังไปแล้วซึ่งคลิปนั้นเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคือผมไม่ต้องการจะบอกว่าอย่าซื้อ neta V เลยแต่ว่าเหตุผลจริงๆที่ทำคลิปนั้นขึ้นมาเนี่ยคือเพื่อที่จะบอกก่อนแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นเรื่องกวนใจที่เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนก่อนที่จะซื้อแค่นั้นแหละนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณโอเคแล้วนะครับผมผมว่าคือ neta V ยังเป็นตัวที่น่าใช้แล้วก็มีความเพียงพอการใช้งานพอสมควรจริงๆ โดยเรื่องที่เอามาแชร์วันนี้เนี่ยก็ขอแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆแล้วกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ byd เนี่ยดีกว่าแต่ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันดีกว่าแบบเนี่ยจำเป็นแล้วคือมันควรที่จะอัปเกรดมากๆเลยแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยส่วนที่สามอันนี้จะเป็นเรื่องที่ผมมองว่าเอ้ยเออมันอาจจะไม่ได้จำเป็นถึงขนาดแบบต้องเอาให้ได้แต่พอมีแล้วเนี่ยผมว่าชีวิตมัน ทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมันสบายขึ้นกว่าเดิมมากๆโดยเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยอันนี้ก็จะมาจากประสบการณ์ที่ได้ลองขับขี่มานะครับแล้วก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวละกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีคนเห็นต่างบ้างนะครับผมตรงนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็มาพูดคุยมาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับหัวข้อแรกก่อนเลยละกันครับอันนี้จะเป็นเรื่องที่มีความต่างแต่ผมว่าก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องของระยะทาง ถ้าดูตามสเปคแล้วเนี่ยตัวของ Dolphin กับตัว Neta เนี่ยอันนี้จะมีขนาดแบตที่แตกต่างกันอยู่ประมาณ สี่ กิโลวัตต์อาวนะครับผมแล้วก็ตัวของ byd เนี่ยจะขับได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ส่วนเรื่องความเร็วสูงสุดที่ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้ก็คงแล้วแต่ว่าคุณเท้าหนักขนาดไหนนะครับถ้าปกติขับไม่เร็วอยู่แล้วเนี่ยไม่เกินร้อยหนึ่งอันนี้ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้จำเป็นนะ ซึ่งใน สามสิบ กิโลที่มันต่างกันตรงนี้เวลาขับจริงเนี่ยอาจจะแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว Standard เนี่ยผมว่ามันจะยังค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวของ Neta แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Extended ของของ Dolphin สี่อันนี้ที่มันเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเป็น หกสิบ เลยเนี่ยอันนี้ผมว่าจะค่อนข้างที่จะกระโดดขึ้นไปหน่อยแล้วก็เรื่องที่สองอันนี้จะเป็นเรื่องของอัตราเร่งนะครับซึ่งจริงๆสองตัวนี้มันก็จะมีอัตราเร่งที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับตัวเลขมันอาจจะดูสูงๆหน่อยว่าแบบเอ้ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็นสิบวินาทีเลยนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่มากเนาะถึงเวลาที่ขับจริงๆเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเร่งแซงแล้วก็ทำความเร็วออกตัวเนี่ยได้ยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แหละถ้าเกิดว่าไปเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยผมว่ามันยัง ดีกว่าซะด้วยซ้ำไปเนาะ ส่วนเรื่องการออกตัวแล้วก็เบรก ผมว่า byd เนี่ยทำไม่ได้ดีกว่าทั้งตอนปล่อยไหลออกตัวแล้วก็หยุดรถนะครับก็จะแทบไม่เจอปัญหาสั่นกระตุกหรือว่ากระชากเลยซึ่ง Neta เนี่ยจะยังมีรู้สึกบ้างนะโดยเฉพาะถ้าเกิดเปิดเบรก Regen ที่เบอร์สามเนาะ ถ้าจะให้เนียนเนี่ยอันนี้ต้องเปิดเป็นโหมด One Pedal แล้วก็ใช้งานให้มันคล่องๆนะครับอันนี้ก็จะดีขึ้นจนรู้สึกใกล้เคียงหรือว่าอาจจะดีกว่า Dolphin ซะด้วยซ้ำไปครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง byd เขาเลยก็คือที่จอมันเนี่ยมันทำมาให้มันสามารถที่จะหมุนจากแนวนอนกลายเป็นแนวตั้งได้ ซึ่งประโยชน์ที่ส่วนตัวเห็นเรารู้สึกว่ามันโอเคหน่อยของการที่ทำจอแนวตั้งได้เนี่ยก็คือจะสามารถแบ่งหน้าจอบนล่างได้นะครับผมก็ด้านบนอาจจะเปิดเป็นนำทางและด้านล่างเปิดฟังเพลงพวกนี้ไปเนาะแต่ว่าถ้าตรงนี้ใครใช้เป็น Apple CarPlay ขึ้นมาเนี่ยตัวระบบมันก็จะบังคับให้ต้องใช้งานในแนวนอนเท่านั้นนะครับ เอ่อแล้วก็ประโยชน์ด้านอื่นจริงๆก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าไอการที่หน้าจอมันปรับแนวตั้งแนวนอนได้เนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น ฟีเจอร์ทั้งสี่ข้อนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็เลยจะมองว่าเอ้ยมันไม่ได้จำเป็นที่แบบเอ้ยเราจะต้องไปพยายามที่จะอัปเกรดเพื่อที่จะไปเอาตัวของ Dolphin มาแทน Neta ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆที่เราควรต้องยอมจ่ายเพื่ออัปเกรดจาก Neta V ขึ้นไปเป็น byd Dolphin เนี่ยจะเป็นเรื่องของช่วงล่างตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครจำได้หรือว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เรามีการบ่นตัวของ Neta V ไปเนี่ยเราจะบ่นเรื่องของช่วงล่างของ Neta V ค่อนข้างเยอะนะครับโดยช่วงล่างด้านหลังของ Neta V เนี่ยอันนี้คือเขาจะใช้เป็นแค่ trailing arm เท่านั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ byd Dolphin ตัว Standard เนี่ยอันนี้เขาก็ยังใช้เป็นตัวของ Torsion Beam อยู่ซึ่งตัว Torsion Beam ตัวนี้เนี่ย มันก็ทำให้การกระเด้งหรือว่าการยึดเกาะถนนตรงนี้เนี่ยผมว่ามันดีขึ้นกว่าตัวของ Neta V เยอะแบบเยอะมากนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะรวมถึงตัวของล้อตัวของน้ำหนักรถนะครับที่มันก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยเนาะซึ่งช่วงล่างของไอ้เจ้า Dolphin เนี่ยอันนี้คือผมลองกดขึ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าจะกดไปเต็ม max ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เนี่ยก็กลัวเหมือนกัน แต่ไม่ใช่กลัวเรื่องรถช่วงล่างรถนะ แต่กลัวใบสั่ง แต่ต้องบอกไว้นิดนึงแล้วกันคือช่วงล่างมันโอเคเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปทำความเร็วสูงๆเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเอาจริงๆก็เริ่มรู้สึกเสียวๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับตัว Neta V เนี่ยผมว่า Neta V นี่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ นี่ผมก็เริ่มเริ่มมีวูบๆแล้ว แต่ว่าตัว Dolphin เนี่ยอันนี้ผมขึ้นประมาณร้อยกว่าๆผมยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยไฟฟ้าของเขาเนี่ยคือแม้ว่าทั้งสองตัวเนี่ยจะสามารถปรับโหมดได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า Neta เท่าที่ลองดูเนี่ยคือมันจะไม่ได้รู้สึกว่าปรับโหมดแล้วมันมีผลขนาดนั้น แต่พอเป็นตัวของ Dolphin เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นแบบให้ให้มันเป็นสปอร์ตหน่อยเนี่ยอันนี้เวลาเข้าโค้งมันจะรู้สึกแน่นๆ รู้สึกหนักๆขึ้นกว่าเดิมครับ ก็จะมั่นใจในการเข้าโค้งมากกว่า ส่วนปัญหาเรื่องเจอทางขรุขระอย่างเงี้ยอันนี้ตัว byd ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไม่รู้สึกว่าลงไปแล้วมันเจออาการโคลงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็น Neta เนี่ยที่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เปลี่ยนโช้คเนี่ยอันนี้นี่คือหัวโยกเป็นชาวร็อกเลย แต่พอเปลี่ยนโช้คมาเนี่ยมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมแหละ แต่มันก็ยังติดข้อจำกัดในเรื่องของช่วงล่างอื่นๆอีกเนาะที่มันก็อยากทำให้ไม่ได้รู้สึกนิ่มขึ้นกว่าเดิมขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ขับบริเวณที่ถนนค่อนข้างโอเคเนี่ยผมว่าคงไม่ใช่ปัญหามากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเจอถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วโดนทุกวันทุกวันเนี่ยอันนี้ผมว่าก็อาจจะมีเซ็งๆกับช่วงล่างของ Neta ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวของ Dolphin เนี่ยมันโอเคกว่าตัว Neta V มากๆเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องของขนาดของรถ ถ้าเกิดว่าเราไปดูขนาดแล้วก็มิติของเจ้า Dolphin เนี่ยอันนี้ตัวรถมันจะมีความใหญ่ขึ้นกว่า Neta ค่อนข้างเยอะมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความกว้างของรถนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะได้ทั้งในเรื่องของ พื้นที่ในการนั่งที่สบายขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ช่องตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเออมันก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของวางของต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม รวมถึงพื้นที่นั่งของคนที่ห้าที่อยู่ตรงกลางด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็จะสบายขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ และอันนี้เนี่ยก็ยังไม่รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วมันก็ยังสามารถที่จะพับเบาะให้เป็นเป็น หกสิบ สี่สิบ ให้ได้ต่างหากเนาะ เพราะว่าตัวของ Neta เนี่ยอันนี้เวลาพับทีนึงก็จะพับไปเลยทั้งแผงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Dolphin เนี่ยอันนี้ก็พับแบ่งครึ่งได้ ซึ่งอันนี้ผมว่าก็เป็นข้อแตกต่างที่ใหญ่มากๆอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าถ้าเราต้องการจะนั่งสามคนแล้วก็แบบพับเบาะมาฝั่งหนึ่งเพื่อให้มันเก็บของได้มากขึ้นเนี่ยอันนี้ของ Dolphin มันก็ทำได้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอรรถประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของปุ่มในการปรับแต่งค่าต่างๆของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ่อที่ปัดน้ำฝนเปิดไฟหน้า ซึ่งตัวของ byd เนี่ยอันนี้ตั้งแต่ตัว Atto มาแล้ว คือเขาก็จะมีปุ่มอะไรพวกนี้เนี่ยมาให้เลือกในการตั้งค่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอเป็น Neta เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะได้ไอเดียจากทาง Tesla มาที่แบบทุกอย่างจะพยายามให้ไปตั้งค่าอยู่บนหน้าจอเลย ซึ่ง ในหลาย ๆ ครั้งมันก็เกิดความลำบากในการใช้งานอยู่พอสมควร แล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายในการขับขี่ได้เหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนค่าพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องละสายตาจากถนนเพื่อที่จะเอาไปตั้งค่าตัวหน้าจอนั่นเอง แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมว่ามันเป็นตัว key อย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ ตัวของ Dolphin เนี่ยน่าสนใจกว่า Neta นั่นก็คือเรื่องของ Blade Battery นั่นเอง คือถ้าเกิดวันนี้ไปดูตามกลุ่มนะครับผม คนจะบ่นเรื่องของแบตเตอรี่ ของ Neta กันอยู่เนืองๆอยู่เหมือนกันนะว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆอยู่นะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยตัวของ Atto สามเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยน้อยกว่ามาก คือก่อนอันนี้ที่เคยได้ยินกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นว่าเออถ้าแบตมันมีปัญหาขึ้นมาพังแล้วจะเสียเคลมอะไรพวกนี้แพงใช่ไหม แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เขาเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาชาร์จไม่เข้าชาร์จแล้วมันทำให้รถตายมีขนาดนั้นนะครับ คือเห็นน้อยกว่าตัวของ Neta ซึ่งในตรงนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วในตัวของการบ่น Neta เนอะว่าแบตเตอรี่ของ Neta มันรู้สึกผมผมยังมีความไม่ชัวร์อยู่ว่าถ้าใช้เป็นในระยะยาวแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ว่าตัวของ Blade Battery เนี่ยอันเนี้ยก็ดูจะมีการการันตีในหลาย ๆ ด้านว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับเอ่ออย่างตัวของ Tesla เองยังมีการขอเอาตัว Blade Battery เนี่ยไปใช้ในรถของ Tesla เลยด้วยซ้ำ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาไอ้ตรงข้อหลักๆพวกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นข้อใหญ่ ๆ เลยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหเนี่ยจ่ายแสนห้าไปก็ยังค่อนข้างที่จะคุ้มที่จะได้พวกนี้มานะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีเหตุผลอื่นๆที่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมเพราะว่าคือเจ้าโลมาเนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างนะครับผมที่มันก็ยังเหนือกว่าเจ้าตัวของ Neta V อยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ตัวของ Dolphin เนี่ยคือเขาก็จะมีแพ็คเอาความสามารถต่างๆเนี่ยยัดมาให้เต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยรักษาเลนนะครับผมหรือว่าเตือนชนข้างหน้าข้างหลังการถอยไปในจุดอับสายตาแล้วจะไม่ชนอะไรมาเนี้ยคือจะมีอะไรประมาณนี้ออกมาให้เรียกว่า full package มากๆประมาณลดราคาเป็นล้านเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ของ Neta จะไม่มีอะไรแบบนี้มาให้เลยคือถ้ามองแบบเข้าข้างหน่อยผมก็จะมองว่าคือมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่โอเคละมั้งเพราะจริงๆก่อนหน้านี้คือเราก็ขับได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรการที่ไม่มีเนี่ยมันก็ทำให้เรายังรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละคือถ้ามันมีเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ช่วยทำให้ ในกรณีที่เราเผลอ ประมาทไปเนี่ยมันก็อาจจะยังช่วยรักษาให้เราไม่ต้องเจ็บตัวอะไรมากมายได้นะครับ แล้วก็มีเป็นเรื่องของกล้องนะครับที่ตัวของ Neta เนี่ยอันนี้ก็จะมีแค่กล้องหลังมาให้อย่างเดียวนะครับ แต่พอเป็นตัวของ Dolphin เนี่ยอันนี้เขามีกล้องมาให้รอบคันเลยนะครับ สามารถดูได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆก็คือเขาสามารถใช้ตัวกล้องเหล่านี้เนี่ยทำเป็น Dash Cam ก็คือเป็นกล้องติดในรถยนต์เนี่ยได้เลยอีกต่างหากด้วย ก็ไม่ต้องไปนั่งซื้อมาติดเพิ่มอีกต่างหากเนาะ แล้วก็อีกเทคโนโลยีในการขับขี่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีแล้วมันทำให้ตัว Dolphin เนี่ยมันขับแล้วสบายกว่า Neta เยอะมากๆ ก็คือมันมีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งมันจะช่วยล็อกความเร็วรักษาความเร็วระหว่างคันเรากับคันหน้าเนี่ยให้อัตโนมัติ คือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เขาลดความเร็วลงจากร้อยเหลือ แปดสิบ เนี่ย คันเราก็จะมีการล็อกความเร็วตามคันหน้าให้ทันที พอใช้งานร่วมกับไอตัว Lane Keeping เนี่ยที่มันจะช่วยรักษาเลนให้เราด้วยเนี่ย ตอนนี้ก็กึ่งๆจะเป็น Auto Pilot แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการขับระยะทางไกลๆเนี่ย จริงๆไอ้โหมดเนี้ยมันช่วยลดความเครียดในการขับเนี่ยได้เยอะมากๆเหมือนกันเนาะ ซึ่งในฟีเจอร์เนี้ยตอนแรกที่พอไม่มีใช้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะมีขนาดนั้นนะครับ แต่พอมีแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโหมันเป็น ฟีเจอร์ที่สบายจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมียังไม่เคยลองตัว Adaptive Cruise Control เนี่ย อันนี้ผมก็ให้ลองไปตอนที่ไป Test Drive ตัวของ Dolphin เนี่ยก็ไปลองกันได้นะครับ ผมว่าตัวตัวของ Dolphin นี้ทำมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ส่วนเรื่องความสบายในห้องโดยสารนะครับผมอันนี้เอาเป็นที่คนขับก่อนละกัน อันนึงที่ผมค่อนข้างชอบของตัว Dolphin เนี่ย อันนี้ก็คือพวงมาลัยเนี่ยมันจะสามารถปรับได้ไม่ใช่แค่ขึ้นลงนะครับ แต่ว่ามันยังสามารถดึงเข้ามาใกล้ตัวเราได้อีกต่างหาก ซึ่งไออันเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะขับได้แบบสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ รู้สึกมีอาการเมื่อยล้าน้อยลงกว่าเดิมได้เนาะ โดยไอตัวที่มันดึงเข้ามาใกล้ตัวเราได้เนี้ยจริงๆเนี่ยคือเห็นอยู่ไม่กี่คันนะครับในรถราคาไม่ถึงล้านอะเนาะที่แบบจะสามารถปรับในในในทิศทางนี้ได้ด้วย เราก็ยังมีในเรื่องของแอร์นะครับที่ตัวของ Dolphin เนี่ยอันนี้เขาจะให้มาเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวของ Neta เนี่ยอันนี้ก็จะไม่ใช่นะครับผมแม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นอุณหภูมิเป็นตัวเลขก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแอร์อัตโนมัติแต่อย่างใดนะ แล้วก็ตัวของหน้าจอนะครับ คือแม้ว่าหน้าจอของเอ่อ Dolphin เนี่ย อาจจะเล็กกว่าตัวของ Neta เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยที่สามารถที่จะ มีเล่นพงเล่นเพลงอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเสียบตัวของ iPhone เข้าไปเนี่ย มันก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ทันทีอะเนาะ อันนี้ผมว่าก็เป็นตัวที่ byd ทำมาได้ดีมากๆนะครับ คือจริงอยู่ว่าตัว Neta เนี่ย คือมันก็ทำตัว Screen Mirroring ได้แหละ แต่ว่าประสบการณ์ใช้งานเนี่ย ผมว่ามันก็จะยังไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นนะครับ ทั้งในเรื่องของ ยู ไอ ที่มันก็จะยังไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบนรถขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอมันก็ยังจะยังไม่เต็มจอด้วย ส่วนใครที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยทั้งคู่มันก็สามารถที่จะไปแฮ็กแล้วลงพวกของ Google Service ลง Play Store ลงแอปอะไรพวกนี้เพิ่มได้นะครับ แต่ว่า ตรงนี้จริงๆคือมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะเนาะที่จะสามารถที่จะแบบเอ้ยไปหา อะไรแบบนี้ลงแล้วก็เอาจริงๆคือมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ตัวของค่ายเป็นคนที่แนะนำให้ทำได้ต่างหากนะครับ คือถ้าทำไปแล้วมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ยังมีความเสี่ยงบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารจริงๆก็ยังมี detail อื่นๆที่ตัวของ Dolphin เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคกว่าตัวของ Neta เนาะทั้งที่วางแขนตรงกลางสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับ อันนี้ก็สามารถพับลงมาได้ แล้วก็เอามาวางพวกแก้วนงแก้วน้ำได้ แล้วก็มีไฟส่องสว่างสำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งของ Neta นี้ก็ ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังรถตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวของ Dolphin ทำมาได้สวยมากๆแล้วนะครับผม ตอนที่เราเปิดขึ้นไปเนี่ยอันนี้แล้วอยากจะปิดเนี่ยคือมันก็จะมีร่องให้จับด้วยนะ ซึ่งตรงนี้มันก็สะดวกกว่าที่ทำให้เราไม่ต้องมือเปื้อนนะครับ ในกรณีที่อยากจะดึงปิด แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็ยังจะมีเรื่องของใบปัดน้ำฝนด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกนิดนึงว่าเออในช่วงราคาประมาณอย่างนี้เนี่ยคือไม่ค่อยมีใครให้ใบปัดน้ำฝน มาด้านหลังให้สักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีเรื่องไฟหน้านะครับผมที่ตัวของ byd เนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสว่าง คือให้มาเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ แต่ว่าตัวของ Neta เนี่ยอันนี้คือเขายังใช้เป็นไฟฮาโลเจนไฟส้มอยู่เลยเนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เห็นมีการบ่นกันนะครับว่าแสงอาจจะเบาเกินไปก็ต้องไปใส่หลอดใหม่เข้าไปอีกทีนึงอะเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ตัวของ Dolphin เนี่ยมันดูมีความล้ำๆแล้วก็ดู มีอะไรมากกว่าตัวของ Neta นะครับก็คือการปลดล็อกแล้วก็การควบคุมผ่านแอปนั่นเองนะครับ ตัวของ Neta เนี่ยอันนี้คืออย่างที่หลายคนอาจจะทราบแล้วว่ามันก็ต้องปลดล็อกด้วย รีโมทกับกุญแจเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ยังมีเรื่องของแต่เรียกตีนที่ล็อกรถทีไรมันก็เสียงแตรก็จะโคตรดังอีกต่างหากใช่ไหม แต่ว่าตัวของ Dolphin เนี่ยอันนี้จะไม่ได้มีปัญหานั้นนะครับแล้วเรายังสามารถที่จะใช้เป็นบัตรเป็นคีย์การ์ดเนี่ยในการแตะเพื่อปลดล็อกรถได้ต่างหากถ้าจะมีที่น่ารู้นิดนึงเนี่ยก็คือตัวของ Dolphin เนี่ยมันจะมีปุ่มที่ให้กดล็อกเนี่ยแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นก็คืออยู่ที่ตำแหน่งของคนขับนะครับซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Neta V นะแต่ก็เป็นจุดที่อาจจะใช้งานแล้วมันจะอาจจะรู้สึกแบบติดขัดนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเดินไปหยิบของที่ประตูอื่นขึ้นมาเนี่ยถ้าเราต้องการจะล็อกรถเนี่ยถ้าไม่หยิบกุญแจมาล็อกก็ต้องเดินมากดล็อกที่ตัวของประตูคนขับอีกรอบหนึ่งเลยนั่นเองนะครับส่วนตัวของแอปเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้หลากหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องแอปเนี่ยอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลองแบบจริงจังสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ฟีเจอร์หนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะสั่งเปิดแอร์ก่อนที่จะถึงรถได้นะครับซึ่งอันนี้ในกรณีที่เราจอดตากแดดร้อนๆอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยก่อนที่จะกลับเข้ารถก็สั่งให้มันทำความเย็นรอไว้ได้เลยนะครับผมเวลาเดินกลับเข้าไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอ่อร้อนอบอ้าวขนาดนั้นนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าทำไมตัวของ Dolphin เนี่ยมันน่าสนใจกว่าตัว Neta V อย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ยังมองว่าตัว Neta มันก็ยังมีความคุ้มค่าในระดับราคาของมันนะเนาะ ถ้าเกิดว่างบมันจำกัดจริงๆเนี่ยผมว่าก็ยังเป็นตัวที่ซื้อได้แหละ คือหลายๆส่วนเนี่ยมันอาจจะยังมีปัญหาติดๆขัดๆอยู่บ้างนะครับ อย่างที่ผมได้ทำคลิปบ่นไปแล้วอะเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้ทำการแก้ไขในส่วนที่มันแบบหนักๆหน่อยเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยได้ดีไปเยอะมากๆแล้วครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือก็ใช้ตังค์เพิ่มอีกไม่กี่บาทอยู่ดีนะครับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มอยู่ ยิ่งถ้าเกิดว่านับรวมกับพวกของทงของแถมที่ทาง Neta เขามีจัดเอาไว้ให้นะครับ โดยโปรในการซื้อของทั้งสองตัวเนี่ยอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอีกในระดับหนึ่งนะครับ โดยโปรในการซื้อของ Neta เนี่ยจะมีจุดเด่นที่หลายคนชอบมาก คือมีแถม Wall Charger มาให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดต้องติดเองเนี่ยจะต้องโดนตั้งแต่ สามถึงห้าหมื่น เลย แต่ว่าก็บอกไว้นิดนึงแล้วกันว่าแม้จะบอกว่าฟรีเนี่ยแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าลากสายไฟถ้าเกิดว่ามันเกินระยะที่เขากำหนดนะครับ หรือว่าอาจจะต้องขอหม้อแปลงเพิ่ม ก็จะโดนอีกหลายพันได้อยู่ แต่ในทางกลับกันเนี่ย Dolphin คือไม่มีแถมเลยนะครับ ก็จะมีแค่ทำราคาพิเศษให้นะครับ ผมก็เหลือเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ตรงนี้ก็เห็นว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่อยากได้นะครับ ทั้งบางคนเนี่ยอาจจะมีอยู่แล้ว หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่มีที่ติดตั้งนะครับ แล้วเขาเอาตรงนี้เนี่ยไปให้เป็นที่การรับประกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะครับ โดยประกันตัวรถเนี่ยก็จะมีถึง แปด ปี รวมถึงแบตเตอรี่ก็ด้วยก็ แปด ปีเหมือนกันนะครับ แล้วกรณีรถมีปัญหาก็มีรถยกให้ฟรี ค่าบำรุงรักษาทั้งหมดก็ฟรี สาม ปี หรือว่า หนึ่งแสน กิโลนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยเหมือนกัน ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนระหว่างตัวของ Neta V หรือว่า byd Dolphin นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ผมเอามาแชร์วันนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม รวมถึงสามารถไปดูคลิปอื่นๆที่ผมเคยทำเกี่ยวกับตัวของ อี วี เอาไว้เนี่ยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจช่องเรายังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ